ปี 2026 ถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับวงการยานยนต์ในประเทศไทย เมื่อ StormRunner 2026 รถแวนสไตล์สปอร์ตที่ถูกออกแบบให้ผสมผสานความเป็น luxury camper van เข้ากับความดุดันแบบ street ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในตลาดไทย รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการอิสระความแตกต่างและเอกลักษณ์เฉพาะตัว StormRunner 2026 ถูกพัฒนาบนพื้นฐานของแชสซีรถแวนยุโรป แต่ทีมออกแบบได้ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเพื่อสร้างบุคลิกที่โดดเด่น ไฟหน้าทรงเลดแมทริกที่มีเส้นสายเฉียบคมให้ความรู้สึกดุดัน ขณะที่กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความหนาแน่นและกว้างขึ้น เสริมด้วยกันชนหน้าสไตล์สปอร์ตพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เน้นความล้ำสมัยตัวรถถูกปรับช่วงล่างให้ต่ำลงรับกับล้ออัลลอยสีดำด้านขนาดใหญ่ที่ให้ภาพลักษณ์แข็งแรงและปราดเปรียว เมื่อมองด้านใน StormRunner 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังห้องโดยสารได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางและมีระบบ Ambient Light ที่สามารถเลือกโทนสีได้ตามอารมณ์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เสริมด้วยระบบเสียงรอบทิศทางที่ถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับการเดินทางระยะไกล สิ่งที่ทำให้ StormRunner 2026 แตกต่างจากแวนทั่วไปคือการออกแบบให้เป็น camper van ในตัวภายในถูกปรับให้สามารถเปลี่ยนเป็นมุมพักผ่อนหรือห้องนอนขนาดย่อมได้ มีเตียงพับระบบเก็บของอัจฉริยะและห้องครัวขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ด้านหลัง พร้อมทั้งติดตั้งเครื่องปรับอากาศแยกส่วนและระบบพลังงานจากโซลาร์เซลล์บนหลังคา ตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแนว van life หรือการเดินทางแบบไม่ยึดติดกับโรงแรม ในด้านสมรรถนะ StormRunner 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบชาร์จขนาด 2.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดกว่า 280 แรงม้าส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้าแต่มีโหมดการขับขี่หลากหลาย ทั้ง Eco Comfort และ Sport ที่ช่วยให้ผู้ขับปรับการตอบสนองได้ตามเส้นทางและความต้องการ อีกทั้งยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ADAS เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และระบบเตือนการชนด้านหน้า StormRunner 2026 ไม่ได้มาเพียงเพื่อเป็นรถครอบครัวหรือรถท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคชาวไทยที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ได้ทั้ง การใช้งานจริงและสไตล์การใช้ชีวิต ไม่ว่าจะใช้เดินทางในเมืองออกทริปต่างจังหวัด หรือแม้แต่ท่องเที่ยวข้ามประเทศ รถคันนี้ก็พร้อมมอบประสบการณ์ที่แตกต่าง ประเทศไทยถือเป็นตลาดสำคัญของ StormRunner เนื่องจากกระแสความนิยมในกลุ่ม camper van และ vanlife กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่และวัยทำงานที่รักอิสระ ชอบท่องเที่ยวแนวผจญภัยและต้องการพื้นที่ส่วนตัวในการเดินทาง ค่ายผู้ผลิตจึงเลือกเปิดตัวโมเดลนี้ในไทยอย่างเป็นทางการ และเตรียมวางจำหน่ายด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 2.9 ล้านบาท ซึ่งถือว่าแข่งขันได้เมื่อเทียบกับแวนพรีเมียมในตลาด ท้ายที่สุด StormRunner 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถแวนธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและอิสระ ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตใหม่ของคนไทยในปี 2026 รถคันนี้จะกลายเป็นตัวเลือกสำคัญสำหรับผู้ที่กำลังมองหาการผสมผสานระหว่างความสปอร์ต ความหรูหราและความอเนกประสงค์ในคันเดียว ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชั่นนี้ในภาษาอังกฤษด้วย หรือเก็บไว้แบบภาษาไทย 750 คำตามนี้ครับ